สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านคะ วันนี้เราก็มีนิทานเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะคะ
ชื่อเรื่องว่า ขโมย เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนั้น เรามารับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ นานมาแล้ว มีเด็กหญิงหน้าตาดีคนหนึ่ง ผิวพรรณของเธอนั้นผ่องใส เว้นแต่ว่าใบหน้าของเธอในตอนนี้นั้นเปื้อเปื้อนไปด้วยฝุ่นและควัน เธอชื่อน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเป็นเด็กกำพร้า ที่ถูกพ่อกับแม่นั้นทอดทิ้ง ให้อยู่ที่กองขยะ น้ำผึ้งจึงได้มาเจอกับยายนุ่ม หญิงชรา เพราะตั้งแต่เธอเกิดมา เธอก็เจอยายนุ่ม ยายนุ่มได้เลี้ยงน้ำผึ้งมา สองยายหลานนั้นได้อาศัยอยู่ที่บ้านร้าง ที่เป็นที่ทิ้งขยะของท้ายหมู่บ้าน ทั้งสอง อยู่อย่างยากจนข้นแค้นมาก บางวันก็ไม่มีแม้กระทั่งข้าวกิน ต้องพากันอดมื้อกินมื้อ น้ำผึ้งนั้น ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะยังเด็ก แต่เธอนั้นขยันมาก น้ำผึ้งช่วยดูแลยายนุ่ม ดูแลบ้าน ถึงแม้ว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่นั้นจะเป็นบ้านร้าง แต่เธอก็ดูแลความสะอาดเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อยายนุ่มเกิดล้มป่วยและไม่สบายขึ้น จึงไม่สามารถไปรับจ้างหาเงิน และเก็บขวดขายเพื่อมาซื้อข้าวกับอาหารได้ น้ำผึ้งจึงเห็นท่าทางไม่ดี เธอได้พยุงยายนุ่มให้มานอนที่เตียงไม้เก่าๆ ก่อนจะหยิบผ้าและชาม เพื่อเช็ดน้ำให้กับยายนุ่ม เด็กหญิงได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับยายนุ่ม ยายจ๋า ยายนอนพักก่อนนะจ๊ะ วันนี้ยายไม่ต้องออกไปทำงานนะ หญิงชราพยายามพยุงตัวให้ลุกขึ้น แต่ลุกยังไง เธอก็ลุกไม่ไหว ยายจ๋า น้ำผึ้งบอกแล้วไงจ๊ะ ว่ายายต้องพักนะ นะจ๊ะยาย หนูขอร้องนะจ๊ะ น้ำผึ้งขอร้องอ้อนวอน ยายนุ่ม แต่ยายนุ่มนั้นก็ดื้อที่จะลุกให้ได้ ยายจ๋า น้ำผึ้งบอกแล้วไงจ๊ะ ด้วยแววตาที่ขอร้อง เพราะถึงแม้ว่า หญิงชราคนนี้นั้นจะไม่ใช่ยายแท้ๆของเธอ แต่น้ำผึ้งเอง เธอก็รักและเคารพยายนุ่มมาก เปรียบเสมือนว่า ยายนุ่มนั้นเป็นแม่แท้ๆของเธอ เสียงไอเรื้อรังก็ดังขึ้น เมื่อความเงียบสงบของเวลาค่ำคืนที่เงียบเหงาและเปล่าเปลี่ยว ท่ามกลางกองขยะที่สูงเท่าภูเขา ยายจ๋า อดทนหน่อยนะจ๊ะ เสียงใสๆของน้ำผึ้งได้พูดปลอบใจหญิงชราที่กำลังเคลิ้มนอนใกล้จะหลับ แต่ยังมีอาการตัวร้อน เพราะฤทธิ์ไข้ที่กำลังจะก่อตัวขึ้น ยายจ๋า ยายรอน้ำผึ้งสักครู่นะจ๊ะ เด็กน้อยลุกและเดินไปที่หลังบ้าน เธอต้องนั่งทรุดตัวลง เพราะว่าไม่มีแม้กระทั่งข้าวสารที่จะนำมาต้ม ท้องก็หิวแต่ก็ต้องทน เพราะไม่เพียงแต่ไม่มีข้าวสารในหม้อ เงินติดตัวสักบาท เธอก็ยังไม่มีเลย น้ำผึ้งทรุดตัวลงที่ข้างฝา เธอพยายามลุกขึ้นเพื่อจะตักน้ำ และถือแก้วน้ำ เดินมาให้ยายนุ่มที่กำลังนอนไออยู่นั้น เธอได้ยินเสียงไอคอกแขก มันยิ่งทำให้เธอเป็นห่วงยายนุ่มมาก น้ำผึ้งนั่งลงข้างเตียง ก่อนจะยื่นแก้วน้ำให้กับยายนุ่ม เธอเห็นท่าทางของยายนุ่มนั้น มือไม้สั่นๆ จึงค่อยๆประคองยายนุ่มขึ้น ก่อนจะยกแก้วน้ำเพื่อให้ยายนุ่มนั้นดื่มน้ำสะดวกมากขึ้น ยายจ๋า ดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ เธอค่อยๆให้ยายนุ่มกินน้ำ แต่ในใจก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะ ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีแน่ เพราะว่ายายนุ่มนั้นไอหนักมากกว่าเดิม เงินก็ไม่มี จะหันไปทางไหนก็ไม่มีใครรู้จัก น้ำผึ้งพยายามข่มตาให้หลับลง แต่พยายามยังไง เธอก็ยังไม่หลับสักที เธอหันไปหันมา หันไปมองยายนุ่ม ยายนุ่มนั้นไอหนักมาก จนยายนุ่มหลับไป หญิงสาวหันไปหันมาอยู่นาน แต่เธอก็ไม่อาจหลับตาลงได้ ในหัวของเธอตอนนี้นั้น คิดแต่เพียงว่าจะทำยังไง จะมียากับมีข้าวมาให้ยายนุ่มได้กิน น้ำผึ้งน้ำตาไหลพราก เปียกรุดหมอนที่เนที่เธอนอนหนุนอยู่นั้น เธอจะทำยังไงดีนะ ในขณะที่ท้องก็หิว น้ำผึ้งพยายามข่มตาให้หลับลง จนในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าและความหิวโหย เธอจึงหลับตาลงได้ และได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ที่มันไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นัก แต่เธอก็พยายามลุกขึ้น เธอหันไปมองยายนุ่ม ที่กำลังหลับ อาจเพราะมีไข้และไอมากเมื่อคืน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและหลับไปอีก น้ำผึ้งลุกขึ้นและได้ไปล้างหน้าล้างตาให้สะอาดสดชื่น ก่อนจะเดินออกมาที่หน้าหมู่บ้าน โดยความหิวโหย เธออดที่จะจับกุมท้องของตัวเองไม่ได้ เธอตั้งใจจะมาขอน้ำซุปและเศษกระดูกหมูจากเนื้อต้มก๋วยเตี๋ยวของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ที่ปากซอย เธอได้เดินผ่านร้านขายยา น้ำผึ้งอยากได้ยาให้ยายใจจะขาด แต่เธอเองก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียว เธอได้แต่มอง ร้านขายยาร้านนั้น ก่อนที่เธอนั้นจะตัดสินใจ เพราะเธอคิดว่าถ้าเธอปล่อยให้ยายนุ่มไอแบบนี้คงไม่ดีแน่ น้ำผึ้งตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านขายยา ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว และเธอได้หยิบยาแก้ไอ และยาแก้ไข้ติดมือออกมา เมื่อเจ้าของร้านเห็นจึงร้องเสียงดังโวยวาย ขโมย ขโมย ช่วยด้วย จับขโมย เจ้าของร้านเป็นผู้ชายวัยกลางคน ได้วิ่งไล่ตามน้ำผึ้ง และน้ำผึ้งได้มาหยุดอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว เสียงดังโวยวาย ทำให้คนในร้านที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้นพากันมอง มาที่น้ำผึ้ง ขโมย ขโมย แหม พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง ถึงได้มาขโมยของคนอื่นแบบนี้ ชายวัยกลางคน เจ้าของร้านขายยา ต่อว่าด่าทออย่างไม่สนใคร น้ำผึ้งได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมา เธอไม่ได้ตั้งใจ แต่มันจำเป็นจริงๆ จนอาซี เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวและสามีทนดูไม่ได้ อาซีเดินมาดูใกล้ๆ และได้ถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของร้านขายยาจึงเล่าว่า ก็เด็กคนนี้นะสิ มาขโมยยาของฉัน เงินก็ไม่จ่าย เด็กจากไหนก็ไม่รู้มาจากกองขยะ ไปไปให้พ้นเลย อาซีทนไม่ไหว ก็เลยจ่ายตังค่ายาให้ และได้ยื่นถุงยาให้กับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งยกมือขึ้นปาดน้ำตา ก่อนที่จะยกมือขึ้นทั้งสองข้าง เพื่อเป็นการขอบคุณ เธอพนมมือขึ้น พร้อมกับพูดกับอาซีไปว่า หนูขอขอบคุณคุณน้ามากนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก พูดไปเธอก็ร้องไห้ไป เพราะเธอนั้นกลั้นมันเอาไว้ไม่อยู่จริงๆ ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ คนดี ไหนเล่ามาสิว่าหนูมีปัญหาอะไร อาซีใจเย็นและเข้าใจเธอ น้ำผึ้งจึงเล่าให้ฟังว่า ยายนุ่ม ยายของเธอนั้น ป่วยและไม่มีเงินซื้อข้าวกิน แม้กระทั่งเงินซื้อยาก็ไม่มี และอดข้าวมาสองสามวันแล้ว พูดไป น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา ทำให้อาซีนั้นยิ่งสงสารและเห็นใจน้ำผึ้งมาก เธอจึงได้ทำเกาเหลา และหั่นเนื้อเพื่อให้กับน้ำผึ้งและยังได้บอกอีกว่า หนูเอาข้าว กับเนื้อกับน้ำซุปนี้ไปให้คุณยายนะจ๊ะ แล้วในทุกๆวันหนูมาที่ร้านนะ มาช่วยน้ากับอาวินเสิร์ฟอาหาร น้ำผึ้งดีใจจนน้ำตาไหลพรากออกมา เด็กน้อยดีใจมากยกมือไหว้ขอบคุณ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก และได้รับถุงข้าวและยาจากอาซี ก่อนจะรีบวิ่งแจ้นไปหายายนุ่มด้วยความดีใจ และเมื่อเธอมาถึง บ้านก็รีบให้ยายนุ่มนั้นกินข้าว แล้วก็กินยาตามไป ก่อนที่จะกินยายายนุ่มได้ถามเสียงดุไปว่า น้ำผึ้งเอ้ย ไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อยาให้ยายฮึ ห้ามโกหกยายนะ เมื่อน้ำผึ้งได้ยินดังนั้นก็รู้ว่ายายนุ่มนั้นได้ดักคอเธอแล้ว เธอจึงไม่กล้าที่จะโกหก เธอจึงตอบไปว่า ก็นะซี เอาให้นะสิจ๊ะ และเห็นอย่างนั้นยายนุ่มก็ยังไม่เชื่อ จนได้ยินเสียงประตูเปิดและซีก็ได้มาบอกว่า ใช่จ้ะ เราสองคนเอายาและก็เอาข้าวให้น้ำผึ้งเองแหละ เพราะว่าน้ำผึ้งนั้นไปช่วยเราที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ เราก็เลยให้เป็นการตอบแทน เมื่อได้ยินดังนั้น ก็ทำให้ยายนุ่มสบายใจมากขึ้น และยายนุ่มก็ได้กินข้าวและกินยา และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้ำผึ้งก็ได้ไปช่วยงานที่ร้านและขายก๋วยเตี๋ยวในทุกวัน พอได้ค่ากับข้าวและได้น้ำซุปและได้เนื้อหมูกลับมาบ้านเล็กๆน้อยๆ จนหลังจากนั้น ซีก็หลงรักน้ำผึ้ง จึงให้น้ำผึ้งเรียกตัวกับสามีว่าพ่อกับแม่ เพราะซีกับสามีนั้นยังไม่ได้มีลูกด้วยกัน และหลายเดือนผ่านไป บ้านร้างและกองขยะกองโตก็ถูกเปลี่ยนเป็นไซต์งานก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่มีนายทุนมาซื้อที่ตรงนั้น จึงทำให้น้ำผึ้งนั้นหายหน้าหายตา และหายตัวไป และไม่ได้มาที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวอีกเลย ซีและวินสองสามีภรรยาพยายามตามหาน้ำผึ้ง แต่ตามหายังไงก็ไม่พบ หลังจากนั้น สิบเจ็ด ปีผ่านไป ซีกับวินก็ได้หยุดขายก๋วยเตี๋ยวลง และได้เซ้งร้านให้กับเจ้าของร้านคนใหม่ เพราะซีนั้นป่วยด้วยโรคร้าย ทำให้ทำงานไม่ไหว และต้องใช้จำและต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อเป็นการรักษา ในขณะที่ซีนั้นนั่งดูทีวี ก็เห็นข่าวดาราหน้าใหม่ในจอทีวีที่เป็นเด็กสาว ตอนนี้เป็นกระแสที่มาแรงและดังมาก เธอนั้นเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง ที่มีคนติดตามมากกว่า ห้า ล้านคน และอาทิตย์หน้า เธอกำลังจะมาที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆบ้าน จึงทำให้ซีนั้นดีใจมาก เพราะว่าซีนั้นจำน้ำผึ้งได้ดี ซีจึงอยากไปเจอน้ำผึ้งด้วยตัวเอง แต่ถูกวินผู้เป็นสามีห้ามไว้ วินให้เหตุผลว่า กลัวน้ำผึ้งจะเสียชื่อเสียง เพราะว่าน้ำผึ้งนั้น มาไกลมาก แต่หารู้ไม่ว่าน้ำผึ้งเองก็ออกตามหาซีกับวิน เธอไปตามหาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ไม่พบ พบแต่เพียงเจ้าของร้านคนใหม่ น้ำผึ้งตามหาทุกวิถีทางเพื่อตามหาซีและวิน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทั้งสองนั้นไปอยู่ที่ไหน เธอจึงกลับมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง จนในครั้งนี้ได้พบกับเจ้าของร้านคนใหม่ เจ้าของร้านคนนี้มีที่อยู่ของซีและวิน เพราะช่วงที่ทำสัญญากันนั้น ได้เขียนที่อยู่เอาไว้ ขอบคุณนะคะ น้ำผึ้งดีใจมาก ให้คนขับรถ ตามมาหาตามที่ และเมื่อเธอมาตามที่อยู่ เธอก็ได้มาถึงหน้าบ้าน เธอก็พบกับซีที่หน้าตาเปลี่ยนไปมากจากโรคที่เป็นอยู่ ด้วยความรักและความคิดถึง น้ำผึ้งไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปกอดซีกับวิน พ่อคะ แม่คะ หนูคิดถึงพ่อกับแม่จังเลยค่ะ ทั้งสามคนกอดกันแนบแน่น ก่อนที่น้ำผึ้งนั้นจะเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เธอได้หายไป เธอก็ถูกส่งตัวไปที่สถานเลี้ยงเด็ก และเธอก็ได้ทุนเรียนหนังสือต่อ และได้ทำช่อง YouTube และ TikTok และโซเชียลต่างๆ จนทำให้เธอนั้นได้เป็นเน็ตไอดอล และมีผู้ติดตามมากกว่า ห้า ล้านคน ทั้งสามคนกอดกันแนบแน่น และน้ำผึ้งจึงได้พูดขึ้นว่า หนูขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาหาใหม่ รักพ่อกับแม่นะคะ เธอได้กราบขอบคุณ ทั้งสองสามีภรรยา และน้ำผึ้งนั้นก็ได้ให้บัตร เอ ที เอ็ม ซึ่งในนั้นมีเงินอยู่ ห้า ล้านบาท และเธอยังได้จอดรถไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้วินนั้นได้ขับพาซีไปโรงพยาบาล และได้ติดต่อหมอเพื่อรักษาซีต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของขโมย ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ